บาส ปอป้ออัดคู่ผสมมาเลเซียทะลุรอบสามขนไก่โคเรีย โอเพ่น บาสเดชาพลกับปอป้อทรัพย์สิริไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังหลังเอาชนะคู่ผสมจากมาเลเซียแบบไม่ยากเย็นผ่านเข้ารอบศึกแบดมินตันโคเรีย โอเพ่น การแข่งขันแบดมินตัน เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู World Tour Super ห้าร้อย รายการ โคเรียโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ที่สนามยอซูจินนัมสเตเดียมเมืองยอซูประเทศเกาหลีใต้ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือราว สิบสี่ล้านสามแสนสามพัน บาทระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นการแข่งขันในรอบสองประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์และปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่ผสมมือสามของโลกชาวไทยลงสนามดวลกับตันเคียนเมิงและไล่เป่ยจิงจากมาเลเซีย ปรากฏว่าคู่ผสมชาวไทยไม่ทำให้แฟนๆแบดมินตันชาวไทยผิดหวังด้วยการเอาชนะคู่จากมาเลเซียไปแบบไม่ยากเย็น สองถึงศูนย์ เกมสกอร์ ยี่สิบเอ็ดถึงเก้า และ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด โดยในรอบต่อไปบาส ปอป้อจะเข้าไปพบกับซอซึงแจและแชยูจองคู่จากเกาหลีใต้ต่อไป